สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ลุงจักรพาย่าว พ้อกันอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ ตอนนี้บรรยากาศ เมฆฝนมาแล้วครับพี่น้อง มืดมัวฟ้าดินมาเลยครับพุ่นนะ <laughs> นี่ครับทางนี้เป็นตาฮอดบ่นี่โอ้ มาหนักๆเด้อครับให้มันสมกับแล้งมาดนครับพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งครับมาย่ำใดกะกายไปกายมาบ่ฮอดจักเทื่อนะครับ พุ่นพี่น้อง มืดมัวฟ้าดินมาแล้วครับ มาแท้มาแท้แบบนี้นะครับ อ้าวให้มาฮอดมาถึงพี่น้อง ยาวพี่น้องยาว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> ฝนใหญ่มาแล้วเด้อครับบัดนี้ สมใจเลยครับบัดนี้ คักอีหลีพี่น้องบัดนี้ พุ่นเป็นสายมาเลย อ้าวนำลงมาคักๆให้สมกับแล้งมาโดนครับพี่น้อง โอ้ยได้น้ำเติมสระแล้วครับบัดนี้
ปิดสิ
<laughs> เพิ่งวานเขาไว้ก็สิพอดีเลยครับพี่น้อง อ้าวนำลงมาคักๆ <laughs> คักคักคักพี่น้องมาฮอดอีหลีครับก้อนนี้ นี่ครับบรรยากาศยามสายฝนโปรยปลายครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับมื้อนี้
อยู่ใต้โต๊ะ
คุณครับเทิงฟ้ากระห้องครับพี่น้องเอา
ใต้โต๊ะ
นำลงมาคักๆ ให้สมกับแรง
ใต้โต๊ะ
มาโดนครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ลิ้นอยู่เมื่อคืนนะครับ อ้าวได้น้ำได้ท่า สมใจแล้วครับบัดนี้ <laughs> อ้าวพี่น้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ